สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ก็เป็นเช้าวันอังคาร ที่สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ขณะนี้ก็ เป็นเวลา ตีห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนี่ล่ะใกล้สิหกโมงแล้ว ใกล้สิแจ้งแล้ว มื้อนี้กำลังลงมาผิงไฟ พู้นแม่ใหญ่เลา ดังไฟ ผิงเลาหนาว ตามประสาผู้เฒ่า ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาเบิ่งบัดนี้ อุณหภูมินี่ สิส่ำใด เอาแขวนไว้นี่ล่ะ อ่าอุณหภูมิก็ได้ ส่ำมื้อวานบ่น้อเบิ่งกันนะ อะไรนี่ โอ้ สิบ สิบสององศา ตีห้าห้าสิบห้าห้าสิบหกนี่ สิบสององศาเซลเซียส ฝั่งนี้เซลเซียส ฝั่งนี้ ฟาเรนไฮต์ แถบที่ให้อ่าน อีหลีเดะนี่ สิบสององศาครับมื้อนี้ โอ้หนาวเติบอยู่หนาวกว่าเมื่อวานอีก เอาสำหรับมื้อนี้ก็เอาความหนาว มาฝากกัน ส่ำนี้ก็พอ เอาอันไหนนี่ เอาหมาบ่นี่ มานี่ ว้าย
มีหมาตัวหนึ่งเกิดขึ้นแล้วเด้อ ตัวมึงนำหาล่ะ ไอ้ที่เนี่ย